ไปเต้น
วันนี้ มาทำอะไรนะคะ
ไม่เล่นค่ะ
มาเล่นทรายที่ไหนคะ ที่ทะเลเหรอคะ ไหนทะเลที่ไหนชี้หน่อยชี้หน่อยทะเลที่ไหน
ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่จากใครค่ะ
ตักทรายเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เงย
ที่โรงแจค่ะ
อยู่ที่ไหนนะครับ
โอ้ยใจอ่ะ
ร้อนไหมร้อนไหมคะ
ไม่ร้อน
ร้อนเหรอ
หลับค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแม่
อยู่หาดนางรองค่ะ สัตหีบ พาพี่เอ๋ยมาเล่นน้ำ มาเล่นทราย ตอนนี้นะคะ คนนั้นอดใจไม่ไหวอยากลงทะเลแล้วค่ะ พี่หาอะไรลูก หาอะไรคะ หาปูเหรอ
ไหนเจอไหมลูก
ไหนเจอไหมคะ เจอไหมลูก อยากลงทะเลแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวให้คุณพ่อพาลงทะเลนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะดูน้องไอดินนะคะ นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่หาด
หาดนางรำเอ้ยหาดนางรองค่ะเพราะนางรำคนเยอะมาก
นางรอง
พี่เอ๋ยมองทะเลอยากวิ่งลงแล้ว
ทะเลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ได้แบบก็คนก็เยอะเหรอเนาะมันช่วง
ใช่ น้ำลงพี่เอ๋ยอยากลงแล้ว
น้ำก็ลงด้วย
พี่เอ๋ยจะเอาเป็ด พี่เอ๋ยจะเอาเป็ดลงแล้วใช่ไหม นี่เป็ดพี่เอ๋ย ต่อ
วิ่งไปเลยเลยวิ่งไปเลยลูก
วิ่ง ป้าป้าป้า
<laughs> ไหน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 ไปเลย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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่ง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  ไปเลยลูกวิ่งไปเลยลงเลยน้ำเลย แม่อยู่นู่นนั่นแม่ร้อนเล่นไหม ไหนพี่เอิงลองชิมน้ำสิมันเค็มไหม <laughs> เค็มไหมคะ
เค็ม
ว้ายพี่เป็ดไปแล้วพี่เป็ดไปแล้วพี่เป็ดไปแล้วเดี๋ยวพี่เป็ดมา อุ้ย <laughs> น้ำก็ที่นี่น้ำสะอาดดีอยู่นะนี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นเท้าเห็นอะไรไหมครับน้ำสะอาดเลยนะครับ น้ำใสด้วย อ่ะลงมาตามพ่อมาตามพ่อมาลูกตามพ่อมาตามมาแล้วหนูไม่เอาพี่เป็ดมาด้วยลูกนั่นพี่เป็ดลอยเข้าไปในฝั่งอีกแล้วไปเก็บพี่เป็ดมาก่อน มาแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปเร็ว มาพี่เป็ดมาเลย มาถือมาถือมามาครับ พี่เอ๋ยอยากลงน้ำเลยใช่ไหมครับ อ่ะไปเดินมาเรื่อยๆหุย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  มันจะลึกลงเรื่อยๆนะพี่เอ๋ย มันจะลึกลงเรื่อยๆนะลูกเนี่ยเห็นไหมเข่าพ่อแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็เข่าหนูแล้วจะเท่ากับเอวหนูแล้วไปลงไปอีกไหมหรือว่าอยู่แค่นี้พอ แค่นี้พอไหมคะ พอไหมไม่เดี๋ยวมันลึกแล้วมันเดี๋ยวเราจะลำบากนะลูกนะ เดี๋ยวหนูก็หนูยังว่ายน้ำไม่เป็นเฮ้ยอ่ะเอาดันพี่เป็ดเข้าไปดันพี่เป็ดเข้าฝั่งไป เร็ว เออ เฮ้ยมีพี่เป็ดด้วย นี่มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเขาก็ถอดเสื้อผ้ากัน คนเยอะนะเนี่ยโอ้เต็มเลย สรุปแล้วน้ำทะเลเค็มไหมคะ เค็มเหรอ พี่เอ๋ย confirm แล้วใช่ไหม <laughs> นี่หนูอยากมาทะเลมากเลยใช่ไหมพี่เอ๋ยใช่ไหม
ให้อยู่ในหยิมเลยก็ไม่มา
บอกพ่อ ใช่ก็ยายอยู่อุบลนะลูกเราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่เอิง อุ้ยมันลึกแล้วนะหนูจะเดินลงไปอีกเหรอลูก หืม นู่นชายฝั่งนะครับแม่ปีกอยู่ตรงนู้นแม่ปีกกับน้องไอดินอยู่ตรงนู้น ร้อน พาน้องไอดินมาเที่ยวทะเลครั้งแรกพี่เอิงเอยครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกมาจับพ่อจับไว้ไม่ต้องเดินไปลึกลูกเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะท่วมหนูเดี๋ยวหนูร้องไห้นะอ่ะเดินไป หนูขึ้นพี่เป็ดไหมพ่ออุ้มเอาไหม ขึ้นปะ ขึ้นไหมคะไม่ขึ้นเหรอจะจูงเอาเหรอ โอเคเอ้ยจูงไปเลยจูงไปหาเพื่อนปะนี่มีเพื่อนด้วยนี่ อ่ะเดินไปเดินไปเลยลูก พี่เอ้ยลองดันพี่เป็ดเข้าไปในฝั่งสิ ดันได้ไหม ดันไปเลย ดันแรงๆอ่ะ เอ้ยเก่งปล่อยไปเลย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 ลูกปล่อยไปเลย ว้าวนั่นดันแล้วเหรอนั่นปล่อยเข้าไปนั่นน่ะ พี่ลองดำน้ำไหม ลองลืมตามในน้ำดูไหม <laughs> กลัวเหรอ กลัวเหรอ นี่ต้องทากันแดดกันด้วยนะครับโอ้โหแดดแรงมากอากาศอุณหภูมิร้อนมาก หวานไหม รสชาติยังไงไหนไหนหนูอธิบายพ่อฟังสิรสชาติยังไงลูกเค็มมากเหรอ <laughs> แล้วชิมทำไมลูกอย่ากินบ่อยนะลูกมันไม่ดีนะ
นี่เต่าเต่า
เนี่ยเพื่อนเป็นเต่าของเราเป็นอะไร
เป็นแต่
ถูกต้องค่ะ ไปไม่เล่นน่ะเนี่ยเล่นแบบเพื่อนน่ะ ใส่เข้าไปในตัวนะลูก มันจะได้ไม่จม โอเคหนูวางแล้วก็ตัวหนูเหยียบเนี่ยเหยียบอย่างนี้เดี๋ยวพ่อทำให้ดู นี่เข้าไปอย่างนี้นี่เวลาโดนคลื่นแล้วคลื่นมันก็จะซัดเดี๋ยวพ่อจับไปให้ อ่ะใส่ขามา ใส่อีก ดีมากไป มานี่ ต้องลากออกมา มันจะได้ลอยลูกเนี่ยเห็นไหมเห็นเพื่อนลอยไหม หนูเดินมาก่อน ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มาเอามาเอามาตามพ่อมา มาตามพ่อมาลูกเอาออกมา พ่อช่วย ปึ๊บปึ๊บ เก่งใหญ่แล้วนะออกมาเองเลยนะ ไม่กลัวน้ำแล้วเหรอ ไม่ถึงใช่ไหมมาเอามาพ่อจับ เข้ามาบีบขาเข้ามาลูกกวักมือกวักมือนี่จะให้เรือไปข้างหน้าก็กวักมือนะกวักสองข้าง ใช่นั่นแหละแล้วกวักสองข้างลูกเดี๋ยวมันก็เข้าฝั่งเอง โอเคค่ะถึงถ้าเกิดยืนได้แล้วก็ยืน ยืนได้ยัง ยืนได้ยังพี่เอิง เฮ้ยนางเงือกโอ้ยนางเงือก พี่เอ๋ยลองดำน้ำลงไปซิเอาหน้าลงไป ลองดูดน้ำดูก็ได้ <laughs> ลองนั่งลงลองนั่งลงดู นั่งแบบพี่ๆเขาเนี่ยเห็นพี่เขาแน่น่ะเห็นไหม พี่เขาแบบว่านั่งลงแบบมิดคอเลยเห็นไหมน่ะเห็นไหมพี่เขานั่งกันเห็นไหมนี่ลองมาเราลองนั่งดูกันดิมาพ่อนั่งให้ดู เดี๋ยวพ่อนั่งให้ดูไหม เดี๋ยวไม่เอา เอาไงดี <laughs> เฮ้ยเอาไงดีนะกล้านั่งไม่กล้านั่งนะ ยังกลัวน้ำอยู่นะครับ ไม่กล้ายังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ อ่ะเอาไงเอาไงดีเอาไงดี ลึกแล้วนะเอาไงดีพี่เอ๋ยลึกแล้วนะ เริ่มลึกแล้วนะไหวเปล่าพี่เอ๋ยระวังเหยียบหินแล้วมันบาดเท้านะ จับไอ้เวลาเหยียบลงไปดีๆนะลูกมันระวังมันบาดเท้า โอ้เป็นไงเฮ้ย เดินไปอีกสิเดินไปอีกได้เดินไปเลย อย่าให้มันจมก็แล้วกันไม่จมหรอกลูกมันจะค่อยๆเขาเรียกอะไรนะค่อยๆน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เห็นไหม แหมเฮ้ยตรงนี้มีก้อนหินเต็มเลยนะครับนี่เต็มเลย อ่ะพี่ลองเดินไปดู พี่ลองเดินไปก่อน ไงดีนะ พ่อก็อยากไปกินน้ำหนูก็อยากเล่นต่อใช่ไหมลูกเอาไงดีอ่ะเอาเลือกอ่ะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ ไงวะเอาไงดีเอาดูดิเอาไง เอาไง เล่นต่อดีไหม ให้เราขยับเดินถอยไปหน่อยนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เอาไงดีวะเอาไงดีอ้าวนั่งดีกว่า นั่งดีกว่าไม่สนใจแล้ว ขึ้นมายังขึ้นมายังขึ้นมาแล้ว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 เอ้ยขึ้นมาแล้ว โอ้ยเบาจัง เบาจังเลย ฟึ้ง พักแวะมาครับ พักยกดูสภาพ ดูหัว ดูขา ดูสภาพ
ไหนหัวเราะดิหัวเราะ ไม่มีแรงเหรอ ทำไมอะลูก เหนื่อยเหรอ
ก็อยากเอาก็อยากไปเที่ยวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงถ่ายรูปกันก่อน เอาน้องไอดินเหรอไอดินน้อยเหรอ เอาน้องถมทรายถมทรายน้องไหม ถมทรายไอดินน้อยนะ ร้องอะไรคนนั้นอะ เปล่าค่ะ อ้าวพี่เอ๋ทายผมน้องสิ <laughs> ผมได้ไหมคะ ไหน
เห็นได้เลย
ไม่เห็นได้เลยคะ
มือโกยๆเลยได้ไหมลูก
ใช้มือโกยเลย อย่าให้โดนหน้านะอย่าให้โดนหน้าน้องนะน้องหายใจไม่ออกนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไออบอยู่ในทรายอ่ะ
ว้าย บอกว่าอย่าโดนหน้าน้อง น้องกินทรายแล้วเห็นไหม อยู่ไหนคะน้องอยู่ไหน
นี่ค่ะ
อยู่ในภูเขาอะไรนะ
ออกไปดูนะ
ภูเขาปริศนา โอ้โหถมน้องอย่างก็ไม่เห็นไหนไหนขอดูไอดินจิ๋วหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เอาขึ้นมาทั้งตัวเลยค่ะเอาขึ้นมาทั้งตัวเลยค่ะ นี่คือไอดินจิ๋วนะคะนู่นไอดินตัวจริงอยู่ข้างหลังค่ะ คนนี้เขาตั้งว่าเป็นไอดินจิ๋วใช่ไหมคะ
อยู่ไหน
ถมทรายน้องน้องอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นหน้าน้องเลยไหนไหนไหน ว้าวน้องหายใจไม่ออกแล้ว <laughs> ไอดินมาเฝ้าพี่เอ๋ยเล่นทรายด้วย โอ้โหทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูกน้องหายใจไม่ออก
วัด
ปัดมือค่ะปัดเอามือปัดกันเลยลูก โอเค เอาสปัดกางเกงก็ได้ลูกใช้กางเกงเลยค่ะ นั่นแหละ
เขาไอ้นี่นะเขาไม่อยู่ในน้ำเขาไม่นี่นะตัวเอง
โอ้ไม่เดี๋ยวแม่ปัดให้เดี๋ยวแม่ปัดให้โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค <laughs> เดี๋ยวทิชชู่เปียกเช็ดให้นะคะ เล่นแล้วต้องเก็บของเล่นนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ อยากได้ก็เอากลับลูก
อะไรวะนะ สายไฟเบอร์
ช่วยกันเก็บค่ะพี่เออ มา
ลงน้ำปะพ่อพาไป
ไปไหม ไปไหมครับ
ไปไหมครับ
เลยอยากไปครับ
พอเลยครับพ่อเหนื่อยพ่อพูดเล่น
<laughs> ไม่ได้พูดเล่นครับต้องไปแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอาร้อน
แต่กินให้อิ่มก่อนพี่เอ๋ย
แม่พาไปนะลูก
แล้วพ่อจะเอาลูกได้เหรอ
ได้เดี๋ยวเกิดร้องเดี๋ยวพ่อวิ่งพาไปเลยวิ่งสวนลงไปทะเลเลย
บ้าง เปียกเปียก
สภาพคนหิว <laughs> นี่ไงขยันเล่น <laughs> ร้อนจะตายขยัน
หัวมีแต่ดิน
ร้อนจะตายขยันเล่น สภาพคนหิว
หิวเหรอคะ เคยกินข้าวไหม หรือกินแต่มะม่วงก็พอ
มันจับว่า
อยากเลยนะ
จับว่าโม่ก็พอ
โอเค ตื่นแล้วครับแต่ว่า มาเพิ่มความดำด้วย <laughs> ออนใหม่พ่อออนใหม่ให้ลูกก่อน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
สำหรับทริปเที่ยวทะเลของพี่ยังเอ๋ยนะคะ สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมาก งั้นเราขอฝากทริปไว้แค่นี้นะคะ พอไหม โอเค งั้นบ๊ายบายเพื่อน
สวัสดี บ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยค่ะ
ฝากช่องพี่เอิงน้องไอด้วย
นะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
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 จุ๊บๆ